สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเว็บไซต์กันนะคะคือเว็บไซต์ปั๊มยอดวิวยอดฟอลยอดไลค์นะคะ วันนี้เราจะมาปั๊มยอดไลค์ Facebook นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็เข้าไปที่ Google นะคะ พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ได้เลยค่ะ KM Social นะคะ ก็จะกดแท็บแรกเลยนะคะ ก็นี่คือหน้าเว็บไซต์นะคะ ของเราที่เราจะใช้บริการวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็สามารถกดสมัครใช้งานที่แถบสีเขียวได้เลยค่ะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะมีลงชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่าน คลิกคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ ก็สามารถสมัครใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนใครที่มีอีเมลอยู่แล้วก็สามารถล็อกอินได้เลยนะคะ เนื่องจากเราได้สมัครไว้แล้วนะคะ เราก็จะลงชื่อใช้งานเลยนะคะ อันนี้คือหน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ ที่เราจะใช้งานวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็สามารถดูแท็บเติมเงินอันดับแรกเลยค่ะ ก็สามารถเข้ามาเติมเงินได้เลยค่ะ มี 3 ช่องทางให้เลือกนะคะ มีบัญชีสแกนผ่าน QR code ทุกธนาคารนะคะ ก็จะมีคำแนะนำให้ สามารถใส่จำนวนเงินสแกนจ่ายได้เลยค่ะ อันที่2นะคะ ก็จะเป็น True Money Wallet นะคะ ก็จะมีคำแนะนำสามารถใส่ยอดเงินได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมให้ แล้วก็ยอดเงินรวมนะคะ สามารถสแกนจ่ายได้เลย อันที่3จะเป็นคริปโตนะคะ ก็จะมีคำแนะนำด้านล่างเลยค่ะ เป็นรูปภาพ เราก็สามารถทำตามแนะนำนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาปั๊มยอดไลค์นะคะ ก็เข้าไปในที่คำสั่งซื้อใหม่นะคะ อันนี้คือหน้าตาคำสั่งซื้อใหม่นะคะ จะมีแอปพลิเคชันให้เลือกหลากหลายแอปเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเลือก Facebook นะคะ ก็จะเข้าที่หมวดหมู่ไลค์โพสต์นะคะ แล้วก็บริการ มีบริการให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งประกันแล้วก็ไม่ประกัน วันนี้เราจะมาเลือกอันแรกนะคะ ส่วนลิงก์เราก็กลับไปที่หน้าเฟซนะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ได้เลยค่ะ นำลิงก์มาใส่ได้เลยค่ะ จำนวนนะคะ วันนี้เราก็จะใส่จำนวน 100 นะคะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยค่าใช้จ่ายประมาณ 5 บาทนะคะ ก็สามารถกดส่งได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าต่างคำสั่งซื้อที่เราสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีเลขออเดอร์ขึ้นให้เราลิงก์ที่เราจะใช้ปั๊มยอดนะคะ แล้วก็จำนวนไลค์ยอดเงินคงเหลือค่าใช้จ่าย ใครที่มีปัญหานะคะ สามารถมาดูแท็บติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ แอดมินสะดวก 24 ชั่วโมงนะคะ สามารถเอาเลขออเดอร์มาใส่ที่ช่องหมวดหมู่ได้เลย แจ้งปัญหาขอความเร็ว หรือว่าขอเติมยอดเงิน ยกเลิกอื่นๆนะคะ หรือว่าจะพิมพ์ข้อความใส่รูปภาพก็สามารถส่งแจ้งแอดมินได้เลยค่ะ คราวนี้เรามาดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะว่าแอดมินเว็บไซต์ได้ทำการสั่งซื้อให้เรายังค่ะ อันนี้คือหน้าคำสั่งซื้อของเรานะคะ ก็จะมี สถานะรอดำเนินการอยู่ก็มีเลขออเดอร์ลิงก์ของเรานะคะ ก็จะเป็นหน้านี้เลยค่ะ ใครที่อยากจะมีบริการเพิ่มเติม มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ เราก็เข้าไปดูที่บริการทั้งหมดได้เลยค่ะ ก็จะมีบริการ ให้เลือกหลากหลายบริการเลยค่ะ แล้วก็จะมีคำสั่งซื้อขั้นต่ำขั้นสูงคำอธิบายคำแนะนำต่างๆนะคะ ให้เราในช่องทางนี้เลย ส่วนใครที่อยากจะมีรายได้นะคะ หรือว่าอยากจะแชร์ลิงก์ดีๆให้เพื่อนไปเพิ่มยอดฟอลยอดไลค์กันค่ะ ก็กดเข้าไปที่แนะนำเพื่อนได้เลยค่ะ ก็จะมีลิงก์แนะนำให้นะคะ เราสามารถ คัดลอกแชร์ให้เพื่อนเราได้เลยค่ะ ก็จะถ้าเพื่อนเข้ามาใช้งาน หรือว่ามีคนเข้ามาใช้งาน เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น 3% เลยนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำ100 บาทนะคะ คราวนี้เรามา ดูกันนะคะว่าที่เราทำการสั่งซื้อตอนนี้ยอดไลค์ขึ้นหรือยัง ยอดไลค์อยู่ที่16นะคะ เราเอามารีกัน เว็บทำการให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์ขึ้นมา186ไปเลย ก็เร็วมากๆเลย อันนี้เราก็จะมาแนะนำแอปเว็บไซต์ดีๆกันนะคะ ก็คือ KM Social นะคะ ก็คือหน้าต่างเว็บนี้ ใครสนใจนะคะ เราก็จะปักลิงก์ไว้ให้ที่หน้าโพสต์นะคะ ถ้าใครไม่อยากพิมพ์ค้นหานะคะ ก็สามารถเลือก เข้ามาดูใช้บริการได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ